สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน พบกับ Anna Lifestyle in Norway อีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพาไปช้อปปิ้งค่ะ ไปซื้อของช่วงโควิด อันนอร์เวย์เนาะโรงเรียนก็ปิดค่ะต้องเรียนออนไลน์ โควิดสายพันธุ์ใหม่มานี่ยากแน่ค่ะ แดดแดดค่ะพี่น้องแต่ว่า-12เกือบ13องศาค่ะติดลบเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเมืองกันเลยค่ะว่า แหล่งช้อปปิ้งอาหารในนอร์เวย์เป็นจังใดค่ะ ไปเมืองกันเลยจ้าแดดเอามือข้างแดดค่ะพี่น้อง เราก็จะรอให้มัน สีเขียวๆแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ เราไปดูกันจ้า รถติดนิดหน่อย ก่อนเข้า อันนี้นะคะ กล้วย แอปเปิ้ล ก่อนเข้าเราก็จะล้างแอลกอฮอล์ก่อน ผลไม้ ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ ส้มอันนี้ หวานมากค่ะ ซีนนะคะส้มภาษานอร์เวย์เขาจะเรียกว่า appelsin อันนี้ กิโลละ24กิโลละ24 24โครนนะคะ สามีเพิ่นอยากอายไปแล้ว คุณน่ะ แอนนาจะซื้อ ผักชี ผักชีบ้านเรา
Chicken is here.
เดี๋ยวจะไปซื้อไก่ค่ะ
Good chicken. Big, big whole chicken.
เจ้า
Sure.
อันนี้ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างอันนี้จะตัวที่ Vad kostar den? หืม อ๋อ 43 ถูกมากค่ะ ไก่ย่างหนึ่งตัว 43 โครน Ja, take one. หนึ่งตัว อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง กุ้งสดนะคะ กุ้งที่เขานึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วกินได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น กุ้งแช่แข็ง นะคะ อาหาร ส่วนมากก็จะประมาณนี้ ลูกแฮมสำหรับกินกับขนมปังนะคะ ทุกคนเข้ามาซื้อของต้องใส่แมสนะคะ ต้องใส่แมสทุกคน อันนี้ มายองเนส มายองเนสจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คาเวียร์ คาเวียร์ คาเวียร์แบบนี้แอนนาชอบกินกับไข่ต้มตอนเช้า นะคะ ส่วน กุ้งนะคะ อันนี้ปลาแซลมอนค่ะเพื่อนๆ ปลาแซลมอน เห็นไหมคะ แซลมอน แซลมอน เยอะมาก อันนี้กุ้ง กุ้งแช่แข็ง กุ้งแช่แข็ง แอนนาชอบกิน อาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็น ล็อบสเตอร์ กล่องหนึ่งก็ 129 โครน ล็อบสเตอร์นะคะ ล็อบสเตอร์ อาหารแช่แข็ง อันนี้ก็จะเป็นพวก แซลมอนที่เขากินซูชินะคะ ซูชิ ที่เขาแล่ไปแล้ว เราชอบชิ้นไหนเราก็ ซื้อชิ้นนั้นเลย
Ja, bare
โอเค
I will keep it freezing. You can try that.
โอเค ถั่วค่ะ ถั่วฝรั่ง
I go now, okay?
เนี่ย ผักแช่แข็งทั้งนั้นค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ไข่ไก่ อันนี้ไข่ไก่ คนเยอะคือเราจะไม่ค่อยเดิน เข้าไปตรงที่คนเยอะนะคะ เราก็ต้องถอยออกมา <laughs> เพราะว่าเราไม่ชอบ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นพวกอาหารแห้งค่ะ ฝั่งด้านโน้นจะเป็นอาหารแห้งนะคะ อันนี้อาหารสดมันเข้าไปไม่ได้ค่ะ อาหารสดเข้าไปไม่ได้ว่าคนเยอะ เราจะไม่เข้าไปนะคะ เราต้องอยู่ห่างผู้คนนะคะ อาหารแห้งขนมปังนะคะ คือมีหมด อย่างเนาะ สามีเป็นคนจับจ่ายค่ะ แต่แอนนาพาเดินดูเฉยๆนะคะ แอนนาพาเดินดู สามีเป็นคนซื้อของ นะคะ อะไรที่ช่องทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่กาแฟ กาแฟ ซอยไหนมีคนก็จะไม่เดินเข้านะคะ เพราะว่ากลัว ขบเคี้ยวมีหมดจ้ะ ช็อกโกแลต ไม่แพงค่ะ ของที่นี่ไม่แพง ของใช้ส่วนตัวผู้หญิง มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือโชว์ให้ดูนะคะ โอเค เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ดูคร่าวๆอันนี้ร้านขายยานะคะเพื่อนๆ ร้านขายยาเป็นอย่างนี้ เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ให้ล้างก่อนเดินเข้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
Chicken, chicken.
ไปซื้อของมาแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ทั้งย่างทั้งแลนซื้อของก็ได้ ได้ไก่มาตัวหนึ่ง อันกับผักกับหลายอย่างอยู่ดอก สามีเพิ่นเป็นคนซื้อแอนนาย่างถ่ายวิดีโอ ฝ่าวไปฝ่าวมาย่านโคโรนาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Anna Lifestyle in Norway ในเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ มาพบมาพ้อกันใหม่อีกครั้ง อันโอกาสหน้าเนาะค่ะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเว้าออกปากมุนๆ บ๊ายบาย